เชลซี
อ่า
เชลซีเนี่ยเขาทำสถิติใหม่อีกแล้วนะ
อ๋อเออเนอะ
เป็นสถิติที่เราเห็นแล้วเราก็ถึงกับอ้าปากค้างเหมือนกัน อันนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ในทีมทีมเดียวนะสัญญาเหลือรวมกันเนี่ยเท่าไหร่รู้ป่ะ
ครับ เท่าไหร่
191 ปี
เออ
มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก
หมายถึงรวมนะ
รวมนักเตะทุกคน
รวมสมมติว่าพี่นิน่าเซ็นสัญญา9ปี
ค่ะ
ผมเซ็นสัญญา9ปีรวมกันก็เป็น18แล้ว
ใช่
นะครับป๊อปเซ็นอีก12ปีกับ
เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย 12 ปีก็น่าจะยาวไป
เป็น <laughs>
นะคะสกายสปอร์ตค่ะนี่คือเขาตีข่าวเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่เหลือสัญญาของนักเตะในทีม
เออ ครับ
อีก 191 ปีรวมกันทั้งหมด นี่เป็นตัวเลขที่มากกว่าคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกทุกทีมเลยนะคะ
เออ
ก็ไม่แปลกใจ
คือมันก็น่าถึงเพราะว่าผมอ่ะอ่านข่าวตอนแรกเอ้ยมันถึงเหรอมันถึงเหรออะไรเงี้ยก็เลยเอาไอ้191เนี่ยไปหาร43เอาตีว่า 43 43หรือ43 42
อ่ะ 42 ประมาณนั้น
เท่ากับ 4.5
อ๋อก็เข้าใจได้ก็ประมาณนั้น
มันก็ เข้าใจได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คือเอาจริงๆอ่ะไอ้ที่เซ็นอ่ะคือปกติเขาก็เซ็นเยอะปีกว่าชาวบ้านอยู่ละ
ใช่
แล้วพอมาบวกกับนักเตะก็เยอะอีก
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นตอนนี้มีสัญญาเหลือในทีมนะ 191 ปี
และไม่ต้องกลัวว่านักเตะจะหมดสัญญาไม่ต้องอะไรถ้าปีสุดท้ายอะไรไม่ต้องเดี๋ยวมาลิเวอร์พูลไม่ต้องนะ
ไม่ต้องไม่ต้องนะคะ ซึ่งอย่างซัมเมอร์นี้เชลซีใช้เงินไปแล้ว 200 ล้านปอนด์เกือบ
อู้
200 ล้านปอนด์นะ กับการดึงผู้เล่นใหม่
อืม
9 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอายุ 20 ปีขึ้นไป
อ่าใช่ ก็เซ็นยาวๆอ่ะคือการเซ็นยาวๆของเขาก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบแหละใช่ป่ะล่ะ
ใช่ ใช่เขาก็คือ
เซ็นยาวเพื่อที่จะแบ่งจ่ายจะได้ไม่ผิดกฎการเงินเออ
ใช่ ไม่ผิดกฎการเงินมากนะคะหรือเอางี้อย่างยกตัวอย่างสัญญาของโคพาเมอร์อย่างเงี้ยที่มาจากซิตี้หรือว่ามีทางด้านเอนโซเฟอร์นันเดสที่มาจากเบนฟิก้าอันเนี้ยเซ็น 9 ปี
อ่าใช่
เซ็นยาวไปเลยนะคะ แล้วก็
พาเมอร์ก็เพิ่งต่อ
ใช่ ผู้เล่นใหม่คนอื่นๆ ก็จะเซ็นมาแบบ 6 ปีอะไรอย่างเงี้ยไว้ประมาณนั้น
อ่า
อันดับที่ 2 ให้ทายเป็นใคร
มูดิกไงมูดิก7-8 ปีเออ
มูดิก 7-8 ปีอะนะคะ อันดับที่ 2
ไม่ถ่ายเพราะผมอ่านสคริปต์อยู่เป็นสเปอร์
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ไม่เมื่อกี้เขาขึ้นมาแล้วไงเขาขึ้นไอ้นี่มาแล้ว
<laughs> ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อ๋ออันเนี้ยมาแล้วใช่ป่ะ
เออขึ้น list
คือท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นอันดับ 2 นะคะ เหลือสัญญากับนักเตะ 97 ปีด้วยกัน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 5 อยู่ที่
อ๋อ โอ้
82 ปี
82 ปีเลยเหรอ
ลิเวอร์พูลเนี่ย ตอนนี้อยู่อันดับ 15 ค่ะ
โอ้โห
64 ปีเอเวอร์ตันเนี่ยน้อยสุดคือ 47 ปีเท่านั้น
อืม หกเท่าไหร่นะ60เท่าไหร่นะ64ปีถ้าหัก3ปีก็คือซาร่าใช่ไหมเทนแล้วก็ฟานได
<laughs> แล้วยังไม่คุยด้วยนะประเด็น
เออสาม
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวด้วยนะ
<laughs> เออ
โหดมาก เอาแต่ว่าพูดถึงเชลซีแล้ว
โหถ้า 191 ปี
อันนี้ก็คือเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะ ทางด้านของชาวฟิลิกส์นะคะ ที่ก็กลับมาอยู่กับเชลซีอีกครั้ง คราวนี้ก็ย้ายถาวรละจากแอตมาดริดนะคะเซ็นสัญญา 7 ปี
นี่ไง
นี่ไง
เป็นเหตุผลที่
เขาแบบ
เหลือสัญญา 191 ปี
รัก 7 ปีดี7 หนเลยอย่างเงี้ยดูดิ เซ็นกันที 7 ปี ค่าตัว 44 ล้าน5แสนปอนด์แบบไม่มี add-on นะคะ
อ่าครับ
แล้วก็ทางแอตเลติโกมาดริดจะได้ส่วนแบ่งจำนวนหนึ่งหากเฟลิกซ์เนี่ยย้ายทีมในอนาคต ก็เดี๋ยวนี้เขาชอบใส่ดีลแบบนี้
อ๋อ
ถ้าคุณซีนจะย้ายค่ายในอนาคตข้างหน้า
อ่า
ทางค่ายเก่าจะต้องได้ส่วนแบ่งด้วย ได้ก็ จริงๆแล้วทางด้านของเฟลิกซ์เองก็เคยมาอยู่เชลซีตอนนั้นเป็นช่วงสั้นๆเป็นยืมตัวนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2022-23 ก็ 20 นัด 4 ประตูผลงาน ตอนนี้
แต่มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะพอเซ็น7 ปีเดี๋ยวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันมีกฎออกมาแล้วนี่ว่าห้ามแบ่งจ่ายเกิน5 ปีถูกปะของพรีเมียร์ลีกอ่ะ
ใช่อะไรอย่างนั้น
เออ ก็
เนี่ยก็มันเหมือนก็มีช่องโหว่ไง
ใช่มูดิกไง8 ปีอะปีละ10 ล้าน10
8 ปี
กว่าล้าน
<laughs> นะคะ คุณอ่านช่วยอ่านอันนี้สิคุณสมชาย
นะ
live chat
ไหนอ๋อนักเตะเชลซีรวมกลุ่มซ้อมแล้วเหมือนลูกไป <laughs> มีคนแซวว่าเหมือนนี่ปลาหมอคางดำ <laughs> เพราะมีมมันเยอะมากนะในเน็ตอะแบบซุ้มมานั่งสำรองเงี้ยก็ต้องไปนั่งเบียดเบียดอัดๆกันแล้วแบบ
<laughs> อะไร ตอนนี้รถบัส3 ชั้นไม่พอนะ
เออ ต้อง 3-4 ชั้นในห้องแต่งตัวเงี้ยต้องทำเพิ่มใหม่อะไรเงี้ย
4 ชั้นแล้ว ใช่ นะคะแล้วก็อย่างเฟลิกซ์เป็นนักเตะรายที่9นะในซัมเมอร์นี้ค่ะก่อนหน้านี้เซนอาดาราบิโอโย
โอ้โห ครับ
เคลลี่แมนมาร์
ครับ
กี้โอ้เยอะมาก
ดิวบิลี่ฮอลใช่ไหมเรนาโตเวกาเคเลบไวลี่อารอนอันเซลมิโนนะครับเปโดเนโตดิวบิลี่ฮอลนี่ล่าสุดเขาออกมาอวยมาเดสกานะเห็นนะ
โอ้โห
<laughs> บอกว่าก็ดีนะเป็นคนที่เด็ดขาด
ต้องอวยไว้ก่อน บอสอยู่นานแค่ไหนไม่รู้อวยไว้ก่อน
ก็เอามาด้วยกัน
<laughs> โอเคนะ
<laughs> เออ
แล้วก็ทางฝั่งแอตมาดริดก็ประกาศเหมือนกันนะคะเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะตอนแรกใจหายวาบเลยนึกว่าดิวล่ม
ครับ เออ
หมายถึงนักเตะนะใจหายวาบเลยแต่คือเขาให้คำมั่นสัญญากันแล้วไงว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปคุณไม่ต้องกลัว
อ๋อใช่ โอ้โห
ผมจะกลับไป
เขาทำท่าแบบนี้เลย
ผมจะกลับไปรับคุณคุณไม่ต้องกลัว
เพราะผมอยากได้คุณมาก
ซิเมโอเน่บอกผมอยากได้คุณมากคุณกลับไปก่อนถึงแม้จะสวมเสื้อแล้วตอนนี้คุณกลับไปก่อน
ครับ อ่า
ตีรถทัวร์กลับไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปรับคุณไป
สเปนอังกฤษใกล้ๆ
แล้วก็มาจริงๆนะคะเซ็นสัญญา5ปีค่าตัวอยู่แถวๆ42ล้านยูโรค่ะ
ไม่มีปัญหาโอ้โหแล้ว เปิดตัวยิ่งใหญ่มากนะ
ก็ ใช่หน้าตามีความสุขมากได้เปิดตัวสักทีก่อนหน้านี้
เออ
นึกว่าจะวืดซะแล้วแต่คือ
น่าจะเหมาะนะน่าจะเหมาะกับสไตล์ของ
ใช่น่าจะเหมาะ
ไอ้นี่นะ
ก็คือเชลซีกับแอตมาดริดอะอยากให้ดีลมันแยกกันไงคะตอนแรกคือเขาจะเป็นดีลพ่วงดีลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกแบบแยกกันไปเลยดีกว่าชัดเจน
อืม นะตอนแรกนึกว่าจะล่มซะแล้วเพราะว่าเชลซีไม่ได้กองหน้านี่ เออนะครับแต่สุดท้ายก็ได้เจ้าเฟลิกซ์มาก็สลับกันไป
ใช่ ใช่ค่ะอ่ะยัง
นะครับสมหวังทั้งคู่
ตลาดซื้อขายเชลซียังข่าวยังไม่จบแค่นี้มีอีกข่าว
ครับ
โอ้
เออ
มีทางด้านของเปโดเนโต้
ใช่ คืออันนี้เป็นข่าวที่อาจจะออกมาจาก ซุ้มสักหน่อย
ค่ะ
นะครับเปโดเนโตอาจจะสลับไปใส่หมายเลข7แทนที่เจ้าของเดิมอย่างราฮิมสเตอร์ลิงที่ก็มีข่าวว่าแบบคือเขาแจ้งก็ เป็นข่าวต่อเนื่องมาจากที่ดูเบลลี่ฮอลออกมาอวยมาเลสกาไงคือแบบประมาณว่า
มาเลสกา
เจ้านายเนี่ยเด็ดขาดนะแล้วก็บอกเลยแล้วก็แสดงถึงความเป็นมืออาชีพว่าคุณเนี่ยไม่อยู่ในแผนการทำทีมของผมนะ
แต่โหดเหมือนกันนะ
ราฮีม แยกไปซ้อมอะไรเงี้ย 4-5คน
แต่โหดเหมือนกันนะคือเบอร์ให้ไปเลยอะ
เออคือจะย้ายเปล่าไม่รู้แต่ไม่ได้ใส่เบอร์เดิม
เบอร์นี้ไม่มีของไม่ใช่ของนายแล้วอย่างเงี้ย
ใช่เป็นคนนี้ซะแล้วนะครับผม
แล้วก็ชัดเจนคือเขาชัดเจนกับเบนชีเวลไปแล้วเลยนะว่าแบบ
โอ้โห ย้ายเลย
ย้ายไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมย้ายได้เลย
ใช่แล้วไอ้เบนชีเวลก็เลยกลายมาเป็นข่าวกับไอ้นี่ ข่าวกับแมนยู
แล้วก็มีชาโลบาอีกคนหนึ่งที่โดนบีบแบบบีบจนไม่รู้จะบีบยังไงอย่าให้ย้ายอ่ะโอ้
ใช่ ก็เขาอยากได้200ล้านปอนด์อ่ะ
อืม
คือเท่าเหมือนแบบเท่ากับที่ซื้อในซีซั่นเนี้ยในซัมเมอร์เนี้ยคือตั้งเป้าว่าจะขายให้ได้ประมาณ200ล้านเหมือนกันอันนี้ไง
ค่ะ
ได้42ล้านแล้วใช่ไหม
อือหือ
คอนเนอร์กาลาเกอร์
อ่าใช่
ได้มาแล้วนะครับก็ขาดอีกประมาณ150กว่าล้าน
เพราะต้องปล่อยออกอะค่ะอย่างเชลซีอะถ้าจะเอาให้พอดีพอดีต้องปล่อยออกอีกประมาณ5-6 คนน่ะ
ใช่
นี่คือเกิน max แล้วนะ ตอนนี้คือไอ้เกินสมมติถ้ามันมีแบบอารมณ์เกินคือเกินไปเยอะแล้วอะ
มันยังไม่ใช่43สิใช่ไหมมันเป็น42เท่าเดิมเพราะว่ากาลาเกอร์ไปเฟลิกมากาลาเกอร์ไปก็เท่ากับ
แต่ก่อนหน้านี้มันมีรู้สึกว่าเขาเซ็นเอ้ยเขาลงทะเบียนได้35ป่ะ
ใช่เพราะว่ามันมีพวกนักเตะ
20 25 โอ้อะไรอย่างนั้นอะ
homegrown กับเยาวชนอยู่ด้วย
โอ้วุ่นวาย เป็นปัญหาที่พอดีทางนี้เนี่ยไม่ได้
ผม ผมมานึกสภาพเลยนะว่ามาเลสกาเนี่ยมันจะซ้อมยังไงวะลงทีมอย่างเงี้ยปกติ20กว่าคนอะลงทีมก็แบบผู้รักษาประตู3คนก็เหลือประมาณ20กว่าคนก็11 11อะไรเงี้ย5 5อะไรเงี้ย
นึกออกปะ
แล้วแบบสนาม
สอนเด็กอ่ะเขายังรับกลุ่มละห้ากลุ่มแบบ
อะคาเดมี่อ่ะ
ห้าคนสามกลุ่ม
ใช่
นึกออกปะอันนี้คือแบบนึกสภาพมาเลสกายืนซ้อมอะยืนเบื่อเลยอะ
เนี่ย แบ่ง11 3ทีมไงแล้วก็วางโก3มุม ให้ซ้อม มันน่าจะวุ่นวายมากนะ
คือแบบ รวมๆนี่40กว่าคนเลยอย่างเงี้ยแบบ มาเลสกายืนเหม่อเลย
แล้ว
เหมือนตอนนี้ไงใครนะ พอตเตอร์อะนั่นก็ยืนเหม่อเหมือนกันตอนนั้นได้มาเป็นขบวนเหมือนกัน
ผมบอกเอา แฟนเชลซีตอนนี้ไปไล่ชื่อเขาเรียกว่าอะไรนะไปไล่ชื่อนักเตะทีมตัวเองอะไล่ไม่ครบนะ40กว่าคน
หืม
แต่ก็น่าอิจฉานะเพราะเขาหาซื้อง่ายมากเลยนะซื้อเข้าขายออก
ใช่
ง่ายมาก
ซื้อจนแฟนทีมตัวเองแซวอะตั้งแต่นัดแรกอะไอ้ที่ซื้อมาไม่เห็นมีชื่อลงสักคนเอามาทำอะไร <laughs> อะไรอย่างงี้
อย่างเขาลองอีกสัก 4-5 นัด
แล้วสงสารมาเลสกาจำชื่อนักเตะได้ครบหรือยังก่อนเนี่ยคุณคุยขี้หนูบอก เฮ้ยไอ้นั่นอะ เบอร์นั่นอะมานี่นี่ <laughs> อย่างเงี้ย
น่าสงสาร
น่าสงสาร
นะครับพอเชลซีนะครับไป
เออนะ แซวเล่นนะคะแฟนเชลซีก็โอเค
แต่ ก็ดีใจด้วยเพราะว่าเขาหาซื้อนักเตะได้แบบอยากได้ใครก็ได้
นี่ อยากได้ใครก็ได้
อยากได้ใครก็ได้คราวนี้ก็เหลือที่เชฟแล้วแหละว่าจะปรุงอร่อยไหม
อร่อยไหมจะยังไงแต่ต้องมีเอาออกเหมือนกันนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้าเหมือนกันไม่ได้
นะครับผม ใช่นะครับวัตถุดิบเยอะเกิน
นะ